ค่ะดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆนะคะ คุณแม่ แดดแจ่มแดดจ้าค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากทุกวันค่ะ ค่ะรหัสสิบนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ อยากได้เป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ก็โทรทักมาได้ค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นลายนาคน้อยค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นไหมน้อยค่ะ ไหมน้อยกำมือเดียวค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะนี่ก็ขอทะเลวนค่ะ สวยค่ะ สีพื้น พื้นผ้าเป็นสีม่วงค่ะ ม่วงมังคุดนะคะ ม่วงพาณิชย์ก็เรียกค่ะ ค่ะรหัสเก้าค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ขอทะเลวนนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ท่านไหนจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่หรือจะเอาไป ค่ะไปให้ ค่ะไอคุณครูบาอาจารย์ท่านที่เกษียณนะคะ เราไปเป็นของขวัญให้ท่านนะคะ ค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับค่ะ ราคาหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ลายขอทะเลวนนะคะ ค่ะ เป็นสีม่วงค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ขอทะเลวนค่ะ สวยค่ะ ค่ะไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่นะคะ ค่ะนี่ก็สวยเลยค่ะ ค่ะรหัสแปดนะคะดูนะคะท่านชอบผืนไหนมักผืนไหนค่ะเป็นขอนะคะ ขอปากชามค่ะสวยค่ะ ค่ะหนึ่งพันค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ สามตะกอทอมือค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ บ่ได้ไปใส่ติ
จะข้าม
กินข้าวให้ยังค่ะ
นี่ผมมาทำกระเป๋าคนเดียว
พุ่นพุ่นพุ่นแซวอยู่พุ่นอยู่ในหม้อในตั้งไอเต็มอยู่พุ่นเปิดฝาที่กินเลย ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็น ค่ะดูตามที่ท่านชอบนะคะท่านชอบลายไหนนะคะรหัสแปดนะคะ ค่ะท่านชอบลายไหนมักลายไหนก็โทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ
ก็เรื่องนิดหน่อย
เขาซักเสื้อผ้าเขาอยู่
ครับอยู่บนไหน
พูนทั้งหลังพุ่น ค่ะนี่ก็ผ้าหลุดจำนำนะคะมีแต่ผ้าหลุดจำนำค่ะนี่ก็หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะรหัสเจ็ดนะคะ ค่ะดูตามภาพนะคะท่านมักผืนไหนชอบผืนไหนที่คุณแม่หยิบยกขึ้นมานี่ค่ะให้ท่านทักมาได้นะคะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะพวกนี้นะคะ ค่ะราคาหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเหมือนพญานาคนะคะ ค่ะสวยค่ะดูตามภาพนะคะ ผ้าพวกนี้ผ้าที่เขาส่งมาค่ะคุณแม่ก็ไม่ได้ไปถามลายว่าเป็นลายอะไรนะคะ
เอาไว้ยังหมด หมด
ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะเพราะว่าเขาส่งมาตามตามรถตู้ค่ะคุณแม่ก็มีแต่โอนเงินเข้าแล้วเขาก็ส่งของมาคุณแม่ก็รอรับค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะรหัสหกนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะลายดอกแก้วค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะติดตามคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะติดตามทางช่อง YouTube นะคะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ
เอายังว่าม่วนเนี่ย กินได้ยัง
ค่ะ ผืนนี้ก็เป็นลายดอกแก้วค่ะ ลายเก่าลายโบราณค่ะ ผืนนี้เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ มันจะติด อืม ค่ะ เป็นพื้นผ้าเป็นสีม่วงชมพูนะคะ รหัสห้านะคะ ค่ะ ลายเหมือนลายลายกระทงค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ผืนนี้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นเนื้อผ้าหนาค่ะ จะเอาไปฝากเป็นของขวัญให้กับวันเกษียณของคุณครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ ค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับค่ะ เพราะว่าผ้าไหมมันแพงค่ะ ไหมเส้นไหมวัตถุดิบนี้แพงมากนะคะ จะเข้ากิโลเข้ากิโลละสามพันคนทอไม่ไหวแล้วค่ะ ค่ะ เส้นมะเส้นไหมวัตถุดิบไหมแพงค่ะ มีแต่พุ่งขึ้นค่ะ แต่เรื่องราคาไหมนี่ราคาสิ้นไหมก็อยู่เหมือนเดิมค่ะ นี่ก็ลายรวงข้าวค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ลายรวงข้าวนะคะ ท่านมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นผ้าสามตะกอนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ลายเก่าลายโบราณลายดอกแก้วค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ท่านอยากได้ไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราหรือไปใส่นุ่งบุญนะคะ เอาไปใส่ไปนุ่งไปบุญค่ะ บุญบวชบุญแต่งงานแต่งงานบวชเยอะค่ะ ช่วงเดือนหกมานี่ค่ะ จะเป็นงานเยอะค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆใส่ออกงานนะคะ ค่ะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ท่านจะเอาไปให้กับญาติพี่น้องของเราก็ได้นะคะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ รหัสสองนะคะ ค่ะสวยค่ะ เป็นหมี่ขนมตับนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทผ้าสามตะกอ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ เป็นราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ความยาวสองเมตรนะคะ ยาวสองกว้างหนึ่งค่ะสองคูณหนึ่งนะคะ ค่ะ เพราะว่าผ้านี้เขาจะทำไซส์มาตรฐานอยู่แล้วค่ะ คนอ้วนคนผอมใส่ได้ค่ะ มันเป็นไซส์มาตรฐานค่ะหนึ่งพันไอ้สองเมตรนี่ค่ะ ผ้าสองเมตรสองคูณหนึ่งเป็นไซส์มาตรฐานนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ สวยมางามมากค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ
ไม่แขวนอะไรอย่างที่ใส่หมวก
ค่ะนี่ก็ผืนนี้ก็งานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ ค่ะรหัสหนึ่งนี่ก็เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ อยู่ที่ราคาหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรมานะคะ เป็นลายดอกแก้วลายเก่าลายโบราณค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะผืนนี้นะคะ เพราะว่าผ้าหลุดจำนำนี่ค่ะ มันจะปนกันมานะคะ ค่ะผ้าหลุดจำนำนี้เขาจะเป็นแผนกคัดผ้าอยู่ที่ลูกน้องค่ะ คุณ ค่ะเฒ่าแก่โอ้ยดูลูกบริวารของคุณแม่ค่ะ ค่ะมีแต่เสียงนกค่ะ ค่ะเป็นธรรมชาติค่ะบ้านของแม่คุณแม่นกเยอะค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ลายสวยนะคะ ทักได้ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ